สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งหลุดจองหมาดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่นหายากมากๆนะครับ ลูกค้าหลายท่านน่าจะกำลังรอคอยอยู่นะครับสำหรับ Toyota Altis โฉมหน้าแบนนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับเป็นอ่าปลายปี สองพันสิบสอง นะครับราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถ สอง ระบบนะครับตอบตอบโจทย์เลยนะครับ ในปัจจุบันนี้เพราะว่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ คันนี้เป็น ซี เอ็น จี แท้นะครับจากศูนย์นะครับ เป็น ซี เอ็น จี แท้จากศูนย์ ไม่ได้ติดเองนะครับ ไม่ได้ติดเองนะ ก็น้องเขาเกิดมานะครับ ก็เป็น ซี เอ็น จี เลยนะครับ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ ก็สามารถเข้าศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวถังแก๊ส ซี เอ็น จี ของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ ว่าคันนี้จะยังสวยเดิมแท้น่าใช้ขนาดไหน นะครับสำหรับโฉมคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis โฉมหน้าแบนนะครับ ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมแบบ สอง เส้นเล็กนะครับ มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ ชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ภายใน นะครับ มีชุดแต่งครบถ้วนนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ รอบตัวรถเลยนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ความหนาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีในส่วนของคิ้วกันสาดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่กันรอยเล็บมือนะฮะ ในส่วนของที่เปิดประตูนะครับ ครบทั้งสี่บานนะครับ ในส่วนของล้อและยางคันนี้นะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานขอบ สิบห้า นะครับ เป็นแม็กห้ารู ส่วนยางเนี่ยเป็นยางกู๊ดเยียนะครับ ยางกู๊ดเยียนะครับ ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สามสิบห้า นะครับ ตัวยางเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ดอกยางนะครับ ตัวขนเงาะเนี่ยยังอยู่เลยนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ รหัสยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ รอยเชื่อม รอยซีลนะครับ รอยซีลทางมะพร้าว ตัวน็อตนะครับ เดิมแท้จากโรงงาน โครงสร้างเดิมนะครับ เบ้าโช้คเดิมนะครับสำหรับคันนี้ทางเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างเช่นเดิมนะครับ ไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ รถเดิมๆ สภาพมือเดียวจากป้ายแดงสวยๆเลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมนะฮะ คันนี้ก็ติดในส่วนของที่กันรอยเล็บมือให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ กุญแจเป็นรีโมท นะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ มีกุญแจสำรองให้อีกหนึ่งชุดนะครับ เสา เอ บี ซี มีให้ครบถ้วนนะครับ ชุดแต่งครบถ้วนเลยนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆ สภาพเนียนกริบแบบนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ หรือกำลังตามหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ตัวรถบอดี้รถสวยมากนะครับสำหรับใครที่สนใจ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ สำหรับด้านหลังโฉมนี้เนี่ยผมยังมองว่าเป็นโฉมที่สวยงามแล้วก็น่าใช้นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ Toyota Altis นะครับ จะรู้เลยว่าโฉมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทนนะครับ การใช้งานดีช่วงล่างดีนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง สำหรับฝากระโปรงท้ายนะครับ เดิมแท้นะครับ จากโรงงานคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ด้านหลังนะครับ โลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ซี เอ็น จี นะครับ คันนี้ก็เป็นแก๊สเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ด้านล่างเนี่ยมีในส่วนของไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ชุดแต่งครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ สปอยเลอร์นะครับ ที่มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ พร้อมกับไล่ฝ้าครบถ้วนเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านล่างด้านหลังตัวรถกัน ปึ๊บ อ่า ด้านหลังตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของเนี่ยอาจจะค่อนข้างเล็กนะครับ กว่ารถที่เป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะครับ เนื่องจากด้านหลังเนี่ยจะติดในส่วนของถังแก๊สนะครับ ติดในส่วนของถังแก๊สนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้โครงสร้างกันเลย เดี๋ยวเรามาดูบอดี้กันก่อนนะครับ ชุดเครื่องมือนะครับ แม่แยง เอ่อ แม่แรงนะครับ ยางอะไหล่นะครับ ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะ ในส่วนของรอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ เดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะครับ รถสวยมากนะครับ ถ้าในเรื่องของบอดี้เนี่ย ทางเราคัดคุณภาพเกรด เอ มาแล้วให้เป็นที่เรียบร้อย รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ในส่วนของรอยเชื่อมด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจน รอยเชื่อมเดิมนะครับ ฝากระโปรงน็อตท้ายเดิมนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ โลโก้โตโยต้าต่างๆเนี่ย ครบถ้วนชัดเจนนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับ รถสวยมากนะครับ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ในตอนนี้เลยนะครับ ที่น้ำมันเบนซินเนี่ยค่อนข้างแพงมากๆนะฮะ คันนี้ก็จะช่วยประหยัดนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงนะครับ แล้วก็ตัวแก๊ส ซี เอ็น จี เนี่ยก็มีทั่วทั่วประเทศนะ ในส่วนของปั๊มเขานะครับ หรือว่าตัวก๊าซ เอ็น จี วี นะครับ แต่ว่าจะอยู่ในปั๊มปตท.เนาะ แล้วก็อยู่ในจังหวัดใหญ่ๆหน่อยนะฮะ ตัวนี้แต่ว่าก็ตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องสมรรถนะการใช้งานนะครับ การใช้งานไม่ต่างกันนะครับ ปรับเปลี่ยนใช้แก๊สใช้น้ำมันง่ายนะครับ เพราะว่าจะมีปุ่มนะครับ สามารถกดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอายุการใช้งานของตัวแก๊สคันนี้กันนะครับ อ่ะ มากันต่อนะครับ ส่วนแก๊สด้านหลังนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถังสีครีมนะครับ ถังสีครีมนะครับ ตัวประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยก็เช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เช็คให้เป็นที่เรียบร้อยก็พร้อมใช้งานกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของถังแก๊สนะฮะ ในส่วนของถังแก๊สนะครับ หมดนะครับ วันหมดอายุของถังอีกทีเนี่ย วันที่เจ็ดเลยนะฮะ ปี สอง พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อีก สิบ ปีเลยนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ ประวัติการเข้าศูนย์ของเขาเนี่ยก็ตรงนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ รถค่อนข้างสวยแล้วก็บอดี้โครงสร้างต่างๆเนี่ยสวยครบถ้วนชัดเจนนะครับ แล้วก็รถเนี่ยสามารถ ตรวจสอบประวัติได้จากศูนย์โดยตรงนะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวแก๊ส ซี เอ็น จี เนี่ยคือแก๊สเดิมแท้จากศูนย์นะครับ ที่เขาประกอบตอนประกอบรถมาเลยนะครับ ไม่ได้ติดเพิ่มเติมนะ ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะแตกต่างจากตัว แอล พี จี นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าทางร้านเพชรยนต์เนี่ยปรับสภาพแล้วนะครับ พร้อมตั้งขายนะครับ ด้านในสวยมากนะฮะ ด้านในเนี่ยเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจนะครับ ตัดกับสีเบจนะครับ แผงประตูเนี่ยตัดอ่าเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ ที่พักแขนจะเป็นหนังสีเบจนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้เรียบร้อยนะฮะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ถัดเข้ามานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะคือเป็นตัวที่ผมบอกเลยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนใช้แก๊สใช้น้ำมันได้จากปุ่มปุ่มเดียวนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ต่อให้ลูกค้าอ่ากำลังขับรถอยู่นะครับ แล้วจะเปลี่ยนเป็นแก๊สหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันก็สามารถกดกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เขาจะปรับเปลี่ยนให้ออโต้นะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ คันนี้พวงมาลัยหนังแบบสี่ก้านนะครับ เดิมแท้จากโรงงาน มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ ส่วนชุดเลื่อนไมล์นะครับ เดิมแท้นะครับ จากโรงงานไมล์แท้ของเขาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสอง โลนะครับ สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสอง โลนะครับ ถือว่าวิ่งไม่หนักเท่าไหร่นะ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ ถือว่าการใช้งานปกตินะฮะ ในส่วนของคันนี้นะครับ คอนโซลเป็นสีทูโทนนะครับ ดำตัดสีเบจ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เดิมแท้จากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ แอร์นะครับ ปรับมือนะครับ ช่องช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ ฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ เบรกมือนะครับ ที่วางแก้วนะครับสองใบ แล้วก็ที่พักแขนเป็นหนังสีเบจนะครับ ส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ เราทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ยกชุดเลยนะครับ สภาพเบาะสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ไม่มีรอยใช้งานนะครับ เหมือนได้รถใหม่ ภายในกว้างใช้งานสบายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสะอาดค่อนข้างเนี้ยบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับ สภาพเบาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนได้เบาะใหม่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในกว้างนั่งสบายเช่นเคยนะครับ เพราะว่า Toyota Altis เนี่ยเป็นรถที่มีบอดี้ขนาดกลางนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะนั่งสบายนะครับ ในส่วนของช่องเก็บของทั้งสองฝั่งครบถ้วนนะครับ หลังคานะฮะเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ก็ไม่มีรอยขีดเขียนหรือว่ารอยเจิมนะครับ ไฟสองแผนที่ต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะฮะปี สองพันสิบส จุดสิบสาม นะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ประวัติตรวจสอบศูนย์ได้นะครับ เป็นรถสองระบบนะครับ ระหว่างน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็ตัวแก๊ส อ่า ซี เอ็น จี หรือว่า เอ็น จี วี นั่นเองนะครับ ที่เป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ นะที่ทางอ่าศูนย์นะครับเขาผลิตออกมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะฮะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องอ่าดูโอนะครับ วี วี ที ไอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องยนต์สี่สูบเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะติดในส่วนของอ่าแก๊ส ซี เอ็น จี นะครับที่เป็นเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู เครื่องนิ่งนะครับแล้วก็เงียบมากๆด้วยนะครับ เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะรอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยอยู่ครบนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ รอยแต้มสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ ตัวรถเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ คันนี้ก็มีในส่วนของระบบ เอ บี เอส นะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบ้าโช้คเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับจุดเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ โครงสร้างตัวน็อตด้านในคานเดิมนะครับ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คนะครับ เดิมแท้จากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ คานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าบอดี้สวยมากอย่างที่ผมแจ้งอย่างแน่นอนนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์นะฮะ ตรวจสอบได้นะครับ คันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ กับสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยต้องเป็นอ่าต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยนะฮะ เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แผงฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์มอกนะครับ โลโก้โตโยต้าของน็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมแท้ทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในส่วนของ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะครับ ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับ คันนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่หารถเก๋งผ่อนถูกๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องผิดหวังนะครับ ผ่อนอยู่ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้สนใจโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะฮะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ มาทดลองขับก่อนได้นะครับ คันนี้ตั้งอยู่กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะฮะ เข้ามาสามารถติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ